สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบังนานจัดให้ V2 ครับ ที่สำคัญครับวันนี้เดี๋ยวเรามาเจอของดีจากดินแดงเมืองอีสาน เขาเรียกว่าดินแดนเมืองอีสาน กับอองรีสายบันเทิงครับประวิทย์ จิตติถาวรครับเขาต้องบอกว่าจากสโมสรกำไลทองขึ้นสู่สโมสรเดินสายแนวต้นครับของประเทศไทยครับวันนี้ครับเราอยู่กับทางด้านของประวิทย์ จิตติถาวรครับและวันนี้ครับหัวม้วนแบบนี้ครับต้องขอบคุณครับสปอนเซอร์หลักครับอย่างเป็นทางการครับขอบคุณครับนี่ครับกัปตันแป๊ะครับ @PAE18 ครับช่องทางที่ดูฟุตบอลดีฟรีแบบไม่มีค่าใช้จ่ายครับแค่เพียงแค่ท่านพิมพ์ไปว่า @PAE18 ครับขอบคุณครับนี่ครับสนับแข้งครับ 2Z ครับคาร์บอนครับสนับแข้งเสริมใยเหล็กครับเจ้าแรกของประเทศไทยขอบคุณเสื้อพิมพ์ลายแบรนด์คอมพาร์ตครับคิดถึงเสื้อพิมพ์ลายคิดถึงคอมพาร์ตครับขอบคุณครับเสี่ยป้องครับรับซื้อรถมือสองครับโดยเฉพาะครับรถ Honda ครับจบไวที่สุดราคาดีที่สุดครับในเขตกรุงเทพและปริมณฑลครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เรามาเจอใครครับ สวัสดีครับอองลีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหเป็นไงบ้างเดี๋ยวนี้ช่วงนี้สบายดี
สบายดีครับ
สบายดีนะ
สบายดี
แนะนำตัวให้ท่านผู้ชมทางบ้านหน่อยเหรอ
สวัสดีครับผมนายประวิทย์ จิติถาวรครับชื่อเล่นชื่ออองลีครับ
เจ็ดลูและอองลีสายบันเทิงมาจากไหนคำว่าสายบันเทิงมาจากไหน
มาจากฟุตบอลเดินสายครับ
ทำไมถึงเป็นสายบันเทิงอ่ะ
มันเป็น ผมชอบกวนตีนครับ
จริงอ่ะ อ้าวไหนๆก็ไหนๆแล้ววันนี้อยากจะทราบจริงๆว่าอองลีเริ่มเล่นฟุตบอล ได้ยังไงเริ่มเล่นเลย
ผมเริ่มตั้งแต่อายุ8 ขวบครับ
อ่าฮะ
เป็น คุณพ่อสอนให้เล่นครับ
อ๋อ
สอนให้เล่นแล้วก็ซ้อมมาเรื่อยๆครับ จนถึงอายุ12 ปีครับ
อ่าฮะ
ก็ได้ ไปคัดตัวครับ ที่โรงเรียนเทศบาล2ครับ
อ่าฮะ
แล้วคัดติด ช่วงม.1ครับขึ้นไปเล่นม.1พอดี
ต้นชื่อโรงเรียนเทศบาลอะไร
เทศบาล2มุขมนตรีครับ
อ่าฮะ
ที่อุดรครับ
ที่อุดร
ใช่ครับ
จนวันนั้นอายุ12ได้ไปเล่นบอลโรงเรียน
ใช่ครับ
แล้วก็เลยต่อยอดมาเรื่อย
ต่อยอดมาเรื่อยๆ
แล้วใคร ชักชวน เข้ามาเล่นฟุตบอลเดินสายทำจริง
เป็นผมตอนแรกก็เดินสายที่อุดรนะครับ
อ่าฮะ
เดินสายแถวบ้านเงินพันเงินหมื่นอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ
แล้วมันไป ติดตาครับติดตาทีมกำไรทองพอดีครับ
อ่าฮะ
ครับ
ก็ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้เล่นกำไรทองมาเลยล่ะ
ใช่ครับยังไม่ได้เล่นครับตอนนั้นก็มาเดินสายเรื่อยๆเขาก็รู้จักก็เลยชักชวนมาครับจากรุ่นพี่อย่างนี้ครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
รุ่นพี่พี่ไนท์ครับพี่ไนท์นพเก้า
นพเก้า
พี่ไนท์พี่โยธนากรก็ชวนครับชวนมาเล่นกับ
อ่าฮะ พี่โยตอนนี้ก็เล่นพีบี
ใช่ครับ
ไนท์เนี่ยเล่นอยู่นครถม
ใช่ครับ
เหลือเราแล้ว
เรือ
เหลือเราแล้วนะตอนนี้ก็มีแล้วต้นสังกัดเขาก็มีอยู่แต่อยากจะรู้จริงว่าอองลีกว่าจะมาเดินสายเป็นคนที่แบบรู้จักกันภายในประเทศเนี่ย ในฐานะอองลีสายบันเทิงเนี่ยอยากรู้จริงว่าอองลีเคยผ่านเวทีอาชีพมาก่อนไหม
ไม่ครับ
ไม่เคยผ่านเลย
ไม่เคยเล่นเลยครับ
เคยไปคัดไหม
ไม่เคยครับไม่เคยไปคัดไม่เคยเลยครับ
ไม่เคยเลย
ใช่ครับ
ไม่เคยแบบแม้แต่คัดสักครั้งเดียว
ใช่ครับ
เคยผ่านเวทีนักบอลบอลนักเรียนแบบระดับสูงๆไหม
เคยครับเคย
รายการไหน
อยู่ครับ ไพมิเตอร์ครับได้แชมป์ไพมิเตอร์รอบประเทศครับ
อ่าฮะได้แชมป์
ได้แชมป์ตอนอายุ14ปีครับ
เจ็ด
แล้วก็กรมพละครับ
อ่าฮะ
ถ้วยขอขึ้นถ้วยกอครับ
อ่าฮะ ก็ได้แชมป์
ก็ ได้ที่3ครับ
อ่าฮะก็ถือว่าจบสวย
ครับ
ก็ถือว่าจบสวยก็ต้องบอกว่าหลังจากนั้นก็ทำให้คนอุดรเนี่ยได้รู้จักเราเลย ถูกปะ
แล้ว ใช่ครับไปท7ก่อนครับมปลายครับช่วงมปลาย
อ่าฮะ อ่าฮะ
ไปเล่นฟุตซอลครับ
อ๋อ
ซอลเยาวชนไอมานี่อย่างนี้ครับ
อือฮึ
ไปเล่นครับ
อือฮึ แล้วก่อนที่อองลีจะมีทุกวันนี้บางนานถามได้ไหมว่าอองลีเนี่ยที่แยกตัวจากสโมสรกำไรทองของดีจากอุดร เขาถามว่ามีปัญหากันจริงหรือไม่
ไม่ครับไม่จริงครับ
ไม่มี
ไม่มีปัญหาครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำแล้วก็ให้มา
ใช่ครับ
ทุกวันนี้อยู่กับทีมไหน
น้องเซลซีครับ
น้องเชลซี
น้องเซลซีครับตอนนี้
ก็ต้องบอกว่าบอลนัดอุ้มไว้หมดแล้ว
ครับ
ก็ของเรามากี่คน
ของผม
กำไรทอง
กำไรทองมาคนเดียวครับ
มาน้องเชลซีคนเดียว
ใช่ครับ
ก็ต้องบอกว่าชุดกำไรทองเนี่ยขายดีมากๆไง
ใช่ครับ
คือตอนนี้ แยกไปอยู่เขาเรียกว่าบอลเดินสายมีสัญญาหมด
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่
มีใครบ้างมีใครบ้าง
พี่เอครับพี่เอ
เอแมสซี่อุดร
ซิลดอนอยู่ไทยถาวรครับ
อ่าฮะ
ก็พี่โยธนากรครับ
อยู่
อยู่พี่บีครับ
พีบี
แล้วก็
นพเก้าอยู่ฟุตบอลอาชีพนครถม
นพเก้า บอลอาชีพใช่ครับ
มีใครไหม
พี่มาร์กเนี่ยครับเทวริตเนี่ยครับ
เทวริต
ก็ตอนนี้เล่น semi-pro ครับ
จิมมี่โป
ที่บ้านบึง
แต่ก่อนหน้านี้อยู่ประภาคาร
อยู่ประภาคารด้วยครับ
แล้วมีใครไหม
มีพี่แดนอยู่ครับพี่แดนก็แบบชวนมาเล่นเรื่อยๆครับน้องเชลซีอย่างนี้บ้างไปประภาคารบ้างครับ
อ่าฮะ อ่าฮะก็หมุนกันไป
หมุนๆกันไปครับ
ก็ต้องบอกว่าเป็นทีมหนึ่งถ้าย้อนกลับไปช่วงนั้นก็เหมือนกับ อาร์เซนอลอ่ะ ปั้นเด็กและขาย อาศัยแบบเด็ก academy ตัวเองแล้วก็ขายผมว่าอนาคตทีมเล็กๆแบบนี้ที่กำลังที่จะก้าวขึ้นมาสู่เวทีฟุตบอลเดินสายแบบจริงๆจังผมว่าเขาจะต้องทำตัวเด็กนักเตะขายได้ เอาเงินเข้ามาสโมสรอันนี้เรื่องจริงนะ แล้วทำไมถึงเลือก เป็นสโมสรน้องเชลซีทั้งที่ มีหลายทีมเรียกไปเซ็นสัญญา
เป็น ไงครับมัน ด้วยแบบ มีพี่ๆชักชวนด้วยครับ
อ่าฮะ
พี่หนุ่ยอย่างเงี้ยครับก็ชักชวนมาเล่น
อ่าฮะ
ผม รู้สึกว่ามัน ตอนนี้ครับทีมมันก็โอเคครับ
อ่าฮะ
ระดับหนึ่งก็แบบอยากลองออกมาเติบโตมุมมองตรงนี้บ้างมันเป็นยังไงครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ถ้ามันดีครับตรงนี้ ครับ
ต้องบอกงี้นะว่าเมื่อก่อนถ้าใครติดตามอองลีตั้งแต่ในยุคที่แบบ กำลังขึ้นมาเล่นบอลเดินสายแรกๆมีรูปรองเท้าถ้ามีรูปรองเท้าส่งให้ด้วยนะ เอาเรื่องจริงอองลีแม่งใส่รองเท้าแบบโคตรเน่า เอาเรื่องจริงเป็นนักเตะคนเดียวที่ รองเท้าแม่งโคตรแย่เลยผีบอกเคยเห็นรองเท้าหนังเรื่องอะไรนะ ซิลินยี่อ่ะ รองเท้าไม่อย่างนั้นเลยคือเน่าจัดกูแบบไม่เข้าใจอ่ะโอ้ยมึงเล่นดีขนาดนี้ทำไมรองเท้าแย่จังวะ แล้ววันนั้นก็ แต่ก็ได้พูม่ามาคู่หนึ่งไหมอ่ะ
ใช่ครับ
ได้พูม่ามาคู่หนึ่ง
ใช่ผมว่ามาคู่หนึ่งครับ
อ่าฮะและหลังจากนั้นก็รองเท้าก็เข้าเรื่อยเลย
ก็เข้าบ้างครับ
<laughs>
มีบ้างครับ
แต่รายการนั้นที่ใส่รองเท้าผีบอกเขาได้แชมป์นะ
ใช่ครับ
แชมป์รายการอะไรวะนะ
เต็งหนึ่งสปอร์ตครับที่สารคามครับ
ที่สารคาม
เงินแสนครั้งแรกได้
แชมป์ครั้งแรกกับเทิร์นโปร
ใช่ครับ
กับกำไรทอง
กำไรทองกับผมด้วยครับแชมป์เงินแสนครั้งแรก
เอาจริงเหรอเป็นเงินแสนครั้งแรกเลย
ใช่ ใช่ครับ
วันนั้นความรู้สึกเป็นไง
โอ้ดีใจมากครับแบบ ซึ้งอะครับ เหมือนมันจะร้องอะพี่
ร้องป่ะถามจริง
มันก็กั้นไว้ครับแต่มันดีใจมากครับ
อ่าฮะ
แบบโอ้โห มาครั้งแรกครับของเทิร์นโปรแล้วแบบ ตายครับดี
ถามจริงๆว่าตั้งแต่เดินสายมาอองลีเคยได้เงินมากที่สุดเท่าไหร่
ประมาณ เฉพาะแชมป์นะครับได้แชมป์ครั้งนี้
ก็ไม่รู้ว่าเคยได้เยอะสุดในทัวร์นาเมนต์นั้นนะ
อ๋อ
เดือนนั้นนะ
ในเดือนนั้นแหละครับ
หาเงินได้มากสุดเท่าไหร่
โอ้
แต่บางกำลังจะบอกว่า บางคนตอบ 30,000 40,000 ฮะเยอะสุดถึง 100,000 ต่อ1อาทิตย์ เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
อองลีเคยทำเท่าไหร่ขอแบบไม่โกหกเลยเรื่องที่มันผ่านมาแล้ว
ห้าครับ50,000อยู่
50,000 เดือนหนึ่งเคยทำได้
ครับ เคยทำได้
ทุกวันนี้ผมว่าไม่ต่าง เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะน้องมีสัญญา มีเงินเดือนกินมีค่าซ้อม มีค่าออกไปแข่ง
ใช่ครับ
ใช่ไหม ค่าเหนื่อย คือมันครบหมดทุกอย่างเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
คือทุกวันนี้เอาตรงๆชีวิตเราจากวันแรกที่ยังไม่มีสัญญากับวันนี้ที่มีสัญญามันแตกต่างกันแค่ไหน
แตกต่างกันเยอะมากครับพี่
เยอะมากไหม
เยอะครับแต่ก่อนนี่แบบ ยังไงครับไปแข่งอย่างเงี้ยครับ ถ้ามึงไม่ได้แชมป์อย่างเงี้ยพี่ก็คือมึงก็ไม่มีเงินอ่ะมึงก็ไม่ได้เงินอ่ะอย่างเงี้ย
เอาเรื่องจริงเหรอ
ครับแต่ก่อนนะ
อ่าฮะ
ตอนแต่ก่อนก็แบบ 10,000อย่างงี้ถ้าไปเป็นทีมก็ตกคนละพันอาทิตย์หนึ่งอะครับ
อ่าฮะ
อาทิตย์หนึ่งถ้ามึงไม่ได้แชมป์อย่างงี้ มึงก็ไม่ได้อ่ะเพราะแต่ก่อนเราไม่มีค่าตัวไง
อ่าฮะ
เราไม่มีค่าตัว
ไปเล่นกันด้วยใจ
ใช่ครับไปด้วยใจอย่างนี้ ทีมไหนเชิญไปก็พากันไปอะครับ
อือฮึ
ก็ไปเป็นชุดไปอย่างนี้ครับ
อือฮึ จนถึงทุกวันนี้มันสามารถเราสามารถเลี้ยงครอบครัวพูดอย่างนั้นได้ไหม
ได้ครับ
เลี้ยงครอบครัวได้เลย
ได้ได้เลยครับเลี้ยงได้ โอ้มีเยอะอะพี่มีขึ้นมากกว่าเก่าเยอะอะเลี้ยงครอบครัวเลี้ยง
เลี้ยงผู้หญิง
ไม่มี
อ๋อ <laughs> เอาเลี้ยงครอบครัวแล้วก็
ไม่มีเลี้ยงครอบครัวครับ เลี้ยงครอบครัวเลี้ยงตัวเองได้อย่างเงี้ยครับ
ไม่เดือดร้อนใคร
ก็ ไม่เดือดร้อนใคร
ไม่ต้องไปเป็นหนี้ใคร
ใช่ครับไม่ต้องเป็นหนี้ใคร
คุณคิดว่าบอลเดินสายวันนี้ มันพาคุณไปถึงจุดไหนแล้ว
โอ้ แบบอื้อหือ เหมือนเดิมครับแบบ แต่ก่อนเราไม่มีอย่างนี้เราก็แบบ เราก็สู้มาสู้มาเรื่อยๆจนตอนนี้มันทำให้เรามีก็รู้สึกว่า บอลเดินสายมัน
ให้เราเยอะ
ยก มันยกระดับพวกเราเยอะขึ้นมากครับ ตอนนี้บูมมาก ยกระดับขึ้นเยอะมากครับ
ถ้าเป็นไปได้ วันนี้เราอยากเล่นฟุตบอลอาชีพไหม เรายัง มีเป้าหมายในการเล่นฟุตบอลอาชีพอยู่ไหม
มันก็มันเป็นความฝันตั้งแต่เด็กอะพี่มันก็ต้องอยากเล่นอยู่แล้วใช่
ทุกคน
ทุกคนมันผมก็อยากเล่นครับตอนนี้ผมก็อยากเล่นแต่ ในเมื่อเรามีสัญญาตรงนี้แล้วเรา
ก็ขอทำตรงนี้ให้ดีสุด
ทำตรงนี้ให้ดีที่สุดครับช่วงนี้มันบูมด้วยไงตอนนี้
อ่าฮะ แล้ว อยากจะรู้ว่าเดินสายในทัศนคติของอองลีเนี่ย กับเมื่อก่อนที่เราเตะอยู่กับเพื่อนเรา จนถึงวันนี้เรามาต้องมาเดินสายแล้วมาเจอนักฟุตบอลอดีตทีมชาติไทยสโมสรนู้นสโมสรนี้รวมถึงนักเรียนหัวหัวของประเทศไทยที่เขามาลงมาเดินสายกันอองลีคิดว่า คุณมันแตกต่างกัน แค่ไหนอะ
โห แตกต่างมากพี่แต่ก่อนนี่เดินสายนะแถวอุดรใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
ก็แบบ เจอคนนี้อีกแล้วอาทิตย์ต่อไปก็ต้องมาเจอมันอีก
อืม
มันรู้สึกเบื่อพี่
อือฮึ
มันอยากแบบออกมาท้าทายอย่างเงี้ยบ้างแล้วออกมามัน
อือฮึ
เจอแบบโอ้โห
เจอคนที่เก่งกว่า
เก่งกว่าเก่งกว่าเยอะมากแล้วก็ พวกพี่ทีมชาตินักบอลอาชีพอะไรที่แบบเราเคยชื่นชอบเขา
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วเรามาวันหนึ่งอ่ะเราแม่งมาเจอกับเขาในสนามอ่ะ
อ่าฮะ
แบบมันทำให้เราแบบโห
ที่สุด
ที่สุดอ่ะ
อ่าฮะ
ใช่ครับ
และท้ายนี้อองลีฝากอะไรถึงท่านผู้ชมทางบ้านที่ติดตามดูเรารวมถึงน้องๆพี่ๆที่เขาชอบเราต้องบอกว่าอองลีเป็นอีกหนึ่งคนที่วันไหนที่ไม่ได้มาเตะ ทุกคนในไลฟ์สดจะถามหาว่าอองลีมาไหมอองลีมาไหมอองลีลงยัง ฝากอะไรถึงท่านผู้ชมทางบ้านหน่อย
ครับฝากติดตามผมด้วยครับน้องอองลีสายบันเทิงครับแล้วก็ตามทีมที่ผมไปเล่นอย่างน้องเซลซีหรือว่าต่างๆทีมต่างๆที่ผมไปเล่นก็ ติดตามผมด้วยครับฝากด้วยครับ
แล้วท่านผู้ชมทางบ้านถ้าเขาอยากติดตามอองลีไปติดตามได้ที่ช่องทางไหน
Facebook ครับ ประวิทย์ จิตติถาวรครับ
ตรงตัวเลยภาษาไทย
ใช่ครับ
อ่ะโอเคก็ฝากน้องไว้ด้วยนะครับก็นี่คืออีก เขาเรียกว่าดาวรุ่งของฟุตบอลเดินสายชั่วโมงนี้อองลีสายบันเทิงครับประวิทย์ จิตติถาวรครับวันนี้มีสนับแข้งมามอบให้ หนึ่งคู่
ครับ
แล้วก็เสื้อพิมพ์ลายจากคอมพาร์ต นะวันนี้ขอบคุณน้องมากครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่ารายการหน้า น้องจะมาสร้างผลงานอะไรให้ท่านผู้ชมครับรวมถึง FC ได้ดูครับวันนี้ผมบังนานจัดให้ครับ
ผมประวิทย์ จิตติถาวรครับอองลีครับ
ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ